อันนี้ต้มจืดนะครับ วันนี้ต้มจืดกับกะเพราหมูกรอบนะพี่น้อง อันนี้หมูกรอบยังไม่ได้ทอดต้มแล้วนะ ทำกะเพราหมูกรอบนะครับ กินกับต้มจืดนะครับ อันนี้ทอดหมูกรอบนะครับ ไม่กล้าเปิดนะครับ <laughs> น้ำมันกระเด็น มันยังไม่แห้งดีนะครับ อันนี้เราจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มแล้วเช็ดน้ำออกครับ โอ้ย หนังมันไม่ค่อยฟูนะครับ เราไม่ได้ใส่ ผมไม่ได้ใส่แป้งนะครับ ไม่ใส่แป้งครับ อันนี้คือทอดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเตรียมผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะ ทำแบบรีบๆนะครับ แบบเร่งนะครับ <laughs> ได้ประมาณนี้แหละครับ ไม่ค่อยสวยนะครับพี่น้อง ไม่ค่อยสวยเด้อ ทำกินเองครับ ว้าย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย แสบตาครับ แสบตาครับ เสร็จแล้วพี่น้องกะเพราหมูกรอบครับ เห็นไหมครับ กินกับต้มจืดครับ ต้มจืดนี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้กินอยู่ มัวแต่เห็ดกะเพราหมูกรอบนี่ทอดหมูกรอบครับ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ ไหนพี่น้อง น่ากินไหมครับ ต้มจืดครับ